สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอย งวดวันที่ 24 พฤษภาคม 2563 นะครับ ผมใช้สูตรเดิมในการคำนวณนะฮะแล้วอาจจะมีคิดเป็นบางสูตรเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อหาตัวที่มันชนกันนะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะเพราะว่าสูตรที่เข้าชนงวดที่แล้ว พอมางวดนี้อาจจะมีชนกันน้อยนะครับ หรืออาจจะแทบไม่ชนกันเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็พยายามคิดให้ดีที่สุดนะฮะผมได้หลักร้อย935หลัก10หลัก10ผมให้ตะเรียงนะครับ3 4 5 6 7หลักหน่วย1 4 6 5นะครับ พยายามให้เลขเรียงๆติดกันนะครับ เพื่อจะได้ปิดช่องว่างไม่ให้มันไปออก ช่องที่เราไม่ได้ให้นะครับ เครื่องหมายถูกสีแดงคือเลขที่ชนกันนะครับ ของงวดเมื่อวาน สูตร2สูตรเมื่อวานจะชนกันตามที่ผมเน้นให้นะฮะหลัก10ชนที่7นะครับ สูตรเมื่อวาน2สูตรที่เข้า แล้วก็2สูตรหลักหน่วยเมื่อวานที่เข้าชน1กับ6นะครับ ส่วนหลักร้อย2สูตรชนที่9นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชนแล้วจะออกหรือไม่ออกนะฮะวิธีการจับเลข2ตัวนะครับ ก็ใช้หลัก10กับหลักหน่วยนะครับ เลข2ตัวสามารถซื้อได้ทั้งบนและล่างนะครับ เพราะว่าผมเอาตัวเลขข้างล่างมาคิดด้วยนะครับ การจับเลข2ตัวนะครับ บนล่าง จับได้ดังนี้นะครับ3 1 3 4 3 6 3 5นะครับ4 1 4 4 4 6 4 5 5 1 5 4 5 6 5 5 6 1 6 4 6 6 6 5นะครับ7 1 7 4 7 6 7 5นะครับ ทั้งหมดมี5 4 20 ชุดนะครับ อันนี้เป็นเลข2ตัว ส่วนเลข3ตัวก็เอาหลักร้อยมาเขียนไว้ข้างหน้าของเลข2ตัวนะครับ อย่างเช่นนะครับ9 3 1 9 3 4 9 3 6 9 3 5นะครับ 941 945 956 951 อะไรอย่างนี้นะครับ 3 6 6 3 7 5 5 4 6 5 4 5 นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ การจับเลข แล้วก็เอาไปดูเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ ว่ามันมีเลขอะไรที่ชนกันเยอะๆนะครับ ก็เน้นตัวนั้น ผมจับให้เท่านี้นะครับ ก็แคปไปเทียบกันได้นะครับ ใครชอบเลขไหนก็เน้นเลขนั้น ไม่ชอบก็ซื้อได้นะครับ เลขที่มันอยู่ใกล้เคียงกันที่เรามีอยู่ในใจนะครับ เอาไปซื้อได้นะฮะ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกท่านอื่นที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในโอกาสข้างหน้าจะได้เห็นง่ายๆนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ